ศึกเจ้านักกิน season สอง คอนโดเดอะลิฟวิ่งเพชรเกษม ช่วงที่แล้วในภารกิจกินรถไทยกับโจทย์ข้าวเหนียวหมูปิ้ง แล้วก็เป็นเจมส์ที่ออกสตาร์ทได้แรงมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่ในตอนนี้ แต่คนที่รั้งท้ายสุดคือฮัทซึ่งเริ่มมีอาการไม่ดีแล้วครับ มาติดตามกันต่อกับครึ่งทางที่เหลือ ว่าใครจะชนะและใครจะต้องไปแข่งรอบกินหนีตาย ผ่านไปครึ่งทาง ตอนนี้พิธีกรของเราก็ขอไปตามติดสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดเลยครับ
ตอนนี้พี่ฮัทอยู่ที่จานที่หกนะครับซึ่งกินหมูหมดปุ๊บก็จะขึ้นจานที่เจ็ดเลยนะครับ ตอนนี้เจมส์นะครับแปด เก้า สิบพ่อลูกคู่นี้นะฮะคือทำไมลูกกินเลยพ่อไปเยอะเลยครับวันนี้ของคุณเอ็กซ์นะครับ หนึ่ง สอง สาม เก้าจานอีกจานหนึ่งก็จะตามคุณเจมส์ทันแล้วถ้าคง speed นี้ได้ผมว่าน่าจะไปได้อีกเยอะของพี่เบนซ์เจ็ด แปด เก้า เท่าพี่เอ็กซ์เลยครับรอบนี้ผู้หญิงผู้ชายสูสีมาก พี่มดนะครับเก้าจานดูไม่น่าเป็นห่วงนะครับมีแค่พี่ฮัชคนเดียวที่อาจจะดูแบบว่าจำนวนจานไม่ได้เยอะมากฝั่งนู้นเป็นไงบ้างครับ
ถ้าดูออกแบบไม่ได้นับนะก็จะมีพี่หลุยเนี่ยแหละครับน้อยที่สุด
หลายคนนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสิบจานตอนนี้
ครับ
ถ้าไม่เร่ง speed มากและกินได้เรื่อยๆผมว่ายังไม่น่าเป็นห่วง
และในตอนนี้คนที่มีโอกาสเสี่ยงที่จะต้องไปรอบกินหนีตายมีอยู่สามคนด้วยกันคือฮัทหลุยและตั้งซึ่งกินไปได้เจ็ดชุดเท่ากันครับ
speed ของเราเนี่ยผมว่าเร็วสำหรับตัวผมละแต่คือเราช้าสำหรับคู่แข่งทุกคน
เราจะไม่อยากเป็นสองคนสุดท้าย
ครับ
เพราะหนึ่งในสองจะต้องกลับบ้านไปในวันนี้
อืม ตอนนี้นะครับเหลือเวลาไม่ถึงสิบนาทีแล้วนะครับ
อ้าว
เต้ยเริ่มลุกขึ้นมาเขย่าตัวเองแล้วนะฮะเอาละฮะวันนี้คุณเต้ยดูมีอาการเล็กน้อย
การลุกขึ้นและเขย่าตัวนะเป็นเทคนิคในการกินที่ดีเลยจริงๆยืนกินน่ะดีกว่านั่งกินด้วยซ้ำแต่ว่าไม่อยากจะยืนกินตั้งแต่แรกครับ
ก๊อกสามไปเลย
อ่า
เอาบึดจำบึดบึดจำบึด
ตอบบึดจำบึดแล้วมาแล้ว
น้องโป้งอ่ะปั้นนะครับกินไปได้เยอะเขาทำสถิติไว้ได้ดีมาตลอดอยู่แล้วนะฮะซึ่งเจมก็ดีเช่นกันวันนี้ดูไม่ห่างกันเกินหนึ่งจานเลยนะเอาจริงๆ
เขาทำสถิตินิ่งมากนะ
นะรอบนี้เขาดูกินแบบว่าละเมียดละไมมากขึ้นนะครับไม่เหมือนกับที่มันผ่านมา
นิ่งแล้วตั้งใจอ่ะ
อืมโป้งนะครับสิบสี่จานโอ้โห
จะสี่โลแล้วนะ
อีกประมาณสองจานก็สี่โลแล้ว
ใช่
อย่างนี้อ่ะผมถามหน่อยนะพี่พิมพ์ประสบการณ์ที่เราเคยแข่งกับคนญี่ปุ่นใช่ไหมอย่างแกลโซเนะคิดว่าปันโป้งเนี่ยถือว่าเริ่มสู้ได้หรือยังครับตอนนี้
เริ่มแต่ต้องพัฒนาอีกค่ะ
อ่า
ต้องให้ได้ประมาณห้าโลครึ่งถึงหกโลเนี่ยสู้ได้เลย
ในทุกๆครั้งที่แข่งนะ
ตอนนี้นะครับพี่ฮัชบอกเลยว่าอาการดูไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะฮะเริ่ม ใช้ทิชชู่จะหมดกล่องแล้วนะครับตอนนี้เข้าใจนะฮะว่ามันมันมันเยอะตอนนี้นะฮะ
คุณเอ็กซ์ใส่หูฟังนะครับ
นี
เต่รียมมาเยอะมาก
เป็นนักกินสายอุปกรณ์ฮะ
แต่เขาไม่ได้ยินผมหรอกครับเพราะเขาใส่หูฟังครับ
ครับ
โอ้
วันนี้ X ได้ขอใช้หูฟังเพื่อกินตามจังหวะเพลงซึ่งเป็นเทคนิคที่ช่วยให้กินได้เร็วขึ้นด้วยครับ
โอ้
โอ้โห
ใส่หูฟังปุ๊บ
เออมาเลย
มาปั๊บมีสมาธิขึ้น โห
มันก็รู้สึกเห็นผลเลยอะรอบตัวเราอะมีแต่เพลงที่เราเปิดทำให้เราฮึกเหิมแล้วมีสมาธิอยู่แต่ข้างหน้านี้เป็นการเพิ่มแรงคือก่อนสุดท้ายครับ
เป็นเป็นเพลงแบบค่อนข้างเร็วแต่ไม่เร็วจนเกินไปทำให้จังหวะเคี้ยวของเรามันเร็วขึ้นด้วย
อ๋อ นะครับ
เนี่ยดูดิฮึบฮึบหุย นั่น
ครับ
เอาแล้วโหเอ็กเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยอ่ะ
โอ
ครับ
้
ตอนนี้เวลาเหลือไม่ถึงห้านาทีและผู้ที่สุ่มเสี่ยงที่อยู่จะอยู่ในสองอันดับสุดท้ายในวันนี้คุณหลุยคุณตั้งคุณฮัชครับ
ครับ คือ เฮ้ย
โอ้ย
รีบเอาข้าวจำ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 เลย
พี่ฮัชว่าไงครับตอนนี้
ฮะ ตอนนี้ตอนนี้พี่ฮัทก็กำลังเร่งอยู่นะฮะเชื่อว่านี่ก๊อกสามแล้ว
ออกสามแล้ว
นี่เข้าก๊อกสามสี่นาทีสุดท้ายเดี๋ยวเราจะได้เห็นความเก๋าของพี่ฮัท
อ่า
ตรงนี้แหละที่พี่ฮัทเขาจะนั่นไงฮะ
นะยืนแล้ว
เออมานี่ความเก๋านะฮะเจมก็ยืนแล้ว
พอลูกยืนแล้วครับตอนนี้
อ่า
ดันยืนพร้อมไอ้เจมอีกแหมพอลูกจริง
อ่า
เอาว่ากระโดดแล้วครับ
โอเค ปึ๊บมามามา นี่พี่ฮัทหมดอีกแล้วพี่ฮัทหมดอีกแล้ว
นะฮะพี่ฮันหมดอีกรอบนะฮะ
พี่ฮัทหมดแล้ว
อ่าและต้องบอกขอย้ำกติกาอีกรอบนะครับถ้าใครที่อ้วกออกมาปรับแพ้ทันทีนะฮะ
อ่า
เรียกได้ว่าเอา ตอนนี้หลายคนเร่งมือนะครับและที่ดูแรงไม่ตกก็คือโป้งกับปั้นอยู่แล้ว
ครับแต่คนที่ต้องระวังเรื่องอาเจียนคือคุณเอ็กซ์นะฮะ
ใช่ฮะ
ฮะ
โอ้เบาๆนะคะ
อุ้ยรอบนี้เขาเขาดูกดดันตัวเองมาก
กูดูกดดันมาก
ไปตามเสียงเพลง
เออ
นะฮะ
ดีไหมครับแบบนี้ดีไหม
ก็ดีอีกแบบฉบับหนึ่งนะคะ
อ่าบางทีมันอาจจะทำให้เราผิดเพี้ยนได้ก็ได้นะคุณเต้ยมา
อืม
โอ้
แรงมาก
มาแรงมากนะฮะ
โอ้
คุณเต้ยนะตอนนี้นะ ปั้นหมดอีกแล้วคุณเต้ยก็
โอ้
โอ้ย
ยัดเต็มที่เลยนะคุณเต้ยโหนี่หลายจานมากนะนี่
โหมาแรงนะ
ได้จานแล้ว
ม้ามืดของเราเลยนี่คือม้ามืดของเราเลย
โอ้
ครับ
เจอนี่ก็คือเป็นหน้าใหม่ที่น่าสนใจเลยทีเดียว
พี่มดนะฮะก็คือดูกินได้เรื่อยๆเลย
ไม่ใช่แค่เต้ยที่มาแรงอีกครั้งตอนนี้มดที่นั่งกินเงียบๆจากการเริ่มต้นที่ไม่ค่อยดีแต่กลับไล่ตีตื้นจนตามกลุ่มผู้นำมาแล้วและตอนนี้ปั้นโป้งและ X ก็ยังสูสีกันอยู่ซึ่งผลชนะอาจจะต้องตัดสินกันแบบคำต่อคำเลยก็ว่าได้ครับ
และเวลานะครับตอนนี้เหลืออีกสองนาทีเท่านั้น
สองนาทีเท่านั้นครับมา
โอ้ นั่งไม่ติดแล้วครับ
เหลือเวลาอีกเพียงน้อยนิดก็ยังคาดเดาไม่ได้ว่าใครจะได้ที่หนึ่งและใครจะต้องไปแข่งรอบกินหนีตายโอกาสเหลือไม่มากตอนนี้มีแรงกินเท่าไหร่ก็ต้องใส่ให้หมดแล้วครับ
อ้าวเร่งได้เร่งเลยนะครับตอนนี้สองนาทีเท่านั้นนะฮะ
เอออ่าคุณเต้ยกระโดดแล้วครับตอนนี้
เออ ใครที่คิดว่าตัวเองอาจจะไม่อยู่อันดับที่หนึ่งเพราะวันนี้ไม่มีใครลอยลำนะฮะ
ครับ
ต้องเร่งเลยและใครที่กำลังคิดว่าตัวเองเนี่ยอยู่สองอันดับสุดท้ายต้องเร่งเลยครับ
ผมก็คิดว่าถ้าเราลุกยืนมันจะโฟกว่าเดิม
อย่างที่เรารู้กันมีคุณฮัทคุณตั้งกับคุณหลุย
ครับผม
นะฮะเพราะฉะนั้นหนึ่งในสามคนนี้ถ้าใครเร่ง speed ได้ในช่วงจังหวะสุดท้ายนี้หนึ่งนาทีครึ่งคนนั้นจะไม่ตกเป็นสองอันดับสุดท้ายแน่นอน
ใช่ครับและแน่นอนครับผู้ที่ได้เยอะที่สุดคุณจะได้เงิน สามพัน บาทจากทางรายการไปเลย
โอ้
โอ้โห
สู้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  เหลืออีกหนึ่งนาทีครับหนึ่งนาทีสุดท้าย
โอ้โหเวลาบีบฮะคนกินก็บีบเข้าไปอีกนะครับ
โอ่งหมดอีกแล้ว สี่สิบห้าวินาทีสุดท้ายผมว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเรายังไม่จุกใช้น้ำช่วยเลย
ใช่
เพื่อที่จะกลืน
รอบนี้เป็นการเห็นหลายคนนะฮะมีเร่งเครื่องในช่วงโค้งสุดท้ายตรงนี้
นี่ไงสามสิบวิโอ้ยคุณตั้งขออีกจานหนึ่ง
มาฮะมาฮะ
คุณหลุยก็กำลังยัดเข้าปากนะฮะอ้าวคุณหลุยกำลังจะหมดเดี๋ยวยกขออีกจานหนึ่งหรือเปล่า
เอาใจช่วยฮะเอาใจช่วยทุกคนครับทำให้เต็มที่นะครับ
สิบห้าวินาทีสุดท้ายครับ
เอาแล้วนะครับ
ยอด
ใครยัดอะไรได้ยัดสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลายกมือครับ
คิดว่าผมยังไม่กินหนีตายแน่นอนครับยังไม่อยากกลับครับผมไกลครับบ้าน
บอกได้เลยนะฮะว่าการแข่งขันในภารกิจแรกภารกิจกินรถไทยในวันนี้เนี่ยโอ้โหมันมันและสูสีกันมากๆเลย
ครับ
แต่ว่าอย่างที่เรารู้กันครับมันต้องมีหนึ่งคนครับที่จะคว้ารางวัล สามพัน บาทจากทางรายการนี้ไปได้ และอันดับที่หนึ่งกับอันดับที่สองนะห่างกันแค่สี่สิบห้ากรัมเอง
โอ้นิดเดียว นิดเดียวเลยนะฮะ
น้อยมากๆกินไปได้ทั้งหมดสิบเจ็ดจานทั้งคู่ครับ
มั่นใจอยู่แล้วนะครับว่าจะชนะ
โป้งมั่นใจว่ายังไงโป้งชนะปั้นแน่นอน
แต่ผู้ชนะที่จะรับเงินรางวัลจากทางรายการ สามพัน บาทก็คือ ปั้นครับ
โอ้โห
ยินดีด้วยครับกับเงินรางวัล สามพัน บาทจากทางรายการ
ยินดีด้วยค่ะ
และปั้นผู้ชนะในภารกิจกินรถไทยกินข้าวเหนียวหมูปิ้งไปถึง สิบเจ็ด ชุดน้ำหนักรวม สี่จุดสี่หนึ่ง กิโลกรัม
ภูมิใจที่ได้ที่หนึ่งครับสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ครับ
หลอกให้ปั้นดีใจไปก่อนสองรอบครับคราวหน้าของจริง
และผู้ที่ต้องไปแข่งกินหนีตาย คือคุณหลุยครับ พี่ฮัชครับ
ตายเพราะข้าวเหนียวเลย
เซ็งเลย
และนี่คือสถิติในภารกิจกินรถไทยของทุกคนครับ มาติดตามกันต่อกับโจทย์กินหนีตายที่ทั้งใหญ่ทั้งหนักและร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปกับหลุยและฮัทใครกันแน่ที่จะได้เข้ารอบต่อไปกับศึกเจ้านักกินซีซั่นสอง